การเรียนรู้นั่นแหละจากหมู่บ้านที่แย่ที่สุดกลายเป็นหมู่บ้านที่ใช้ได้นั่นแหละแต่บางครั้งกันหนักได้ทำงานกับชาวบ้านได้บางหมู่บ้านไม่รู้เรื่องเด้ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เป็นตาเลยนั่นแหละชาวบ้านก็นั่งแดกเหล้าเล่นไพ่มัดมือก็มีเด้ พวกนี้มันต้องไปสนใจหรอก เลือกกลุ่มเป้าหมายให้มันทำงานได้ คนที่มีความพร้อมนิดนึงคนที่มีใจที่สนใจในเรื่องนี้แหละเรื่องของการพัฒนานั่นแหละแต่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งนั่นแหละอย่าไปคิดมาก เตาไทยได้ก็ได้เท่านั้นแหละ นั่นแหละ คนไทยทุกวันนี้ก็เริ่มเหมือนฝรั่งเนี่ยผมเป็นฝรั่งเนี่ยปกติฝรั่งจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือเอาเป็นเอาตายกับทุกเรื่องเนี่ยนะฝรั่งเนี่ย พอมาประเทศไทยทีแรกมันกลับกันเนี่ย เข้าใจยากอย่างคนไทยก็ใจเย็นๆเย็นๆนัดไว้3 โมงก็มาอีก2 วันก็มาเด่น สงสัยไอ้พวกเด่น สงสัยไอ้พวกแอฟริกาก็คล้ายกันแต่เดี๋ยวนี้คนไทยก็เปลี่ยนเป็นฝรั่งมายิ่งเรื่องการเมือง1 นาทีนะเนี่ยเพราะทุกวันนี้คนไทยเอาเป็นเอาตายอีหลีจริงๆกับเรื่องการเมืองเนี่ยมันมีเรื่องเดียวที่ฝรั่งไม่เอาเป็นเอาตายคือการเมือง อย่างอื่นก็ว่ากันไปแต่เรื่องการเมืองอย่าเอาเป็นเอาตายเด็ดขาดมันไม่คุ้มดอก ผมเป็นคนอังกฤษ ผมมาจากประเทศอังกฤษคนไทยก็ยกย่องประเทศอังกฤษเป็นแม่แบบของประชาธิปไตยเรามีระบบรัฐสภามา360 ปี ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด คนรวยเป็นคนรวยเหมือนเดิมชาวบ้านเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะฉะนั้น เด็ดขาดห้ามเอาจริงเอาจังกับประชาธิปไตยกับการเมืองก็ไม่แค่นั้นแหละเลือกใครก็จบ อีก5 ปีก็เลือกอีกมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละโอกาสที่จะพัฒนาประเทศจริงๆไม่ได้อยู่กับนักการเมืองอยู่กับชาวบ้าน ถ้าคุณเปิดโอกาสให้ชาวบ้านชาวบ้านเขาทำได้หมดทุกอย่าง แต่ต้องเอาแนวทางคือกันกับอาจารย์เนี่ยนะไม่ได้ขายยาให้เขาไม่ได้ผลิตให้เขา สอนให้เขาเห็นเองได้อันนี้ก็คือบทบาทของนักพัฒนาจริงๆเนี่ยนะให้ชาวบ้านพึ่งตนเองแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันได้ โอเคนะสำคัญที่สุดยิ้มไว้ก่อน อย่าซีเรียสเกินไปนั่นนะเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็เหมือนคนไทยคนไทยก็เหมือนฝรั่งเนิร์ดเนี่ยนะโอเคนะขอให้มีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆจะบอกว่าขอให้รวยด้วยนะแต่มันเป็นไปไม่ได้ดอก แต่ว่าขอให้พออยู่พอกินพอใช้ พอจริงๆแนวทางพัฒนาที่ชัดเจนที่สุดจริงๆก็คือเศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดเศรษฐกิจพอเพียงคือไปอยู่ทุ่งนาเลี้ยงควายทำนาเหมือนผมมันไม่ใช่หรอก คนไทยส่วนมากยังจับประเด็นไม่ถูกเลยนั่นแหละเศรษฐกิจพอเพียงต้องไปลาออกจากราชการไปเลี้ยงควายนะมันไม่ใช่หรอก มันเหนื่อย เจ้ามีอาชีพอะไรเจ้าก็ทำอาชีพอันนั้นแหละแต่สำคัญที่สุดเจ้าก็ต้องขีดเส้นให้เจ้าของแน่ ความพอเพียงของคุณอาจจะไม่เหมือนความพอเพียงของผมเนี่ยความพอเพียงของอาจารย์ก็คนละแบบเนี่ยแต่แต่ละคนก็ต้องรู้จักว่าพอเพียงสำหรับท่านเองก็อยู่ตรงไหนเนี่ยเจ้าต้องขีดเส้นให้เจ้าของ โอเคขอให้ขีดเส้นได้ขอให้มีความสุขและสำคัญที่สุดอย่าเอาเป็นเอาตายกับเรื่องอะไรก็ได้ดอกโดยเฉพาะยิ่งเรื่องวัตถุทรัพย์สินเนี่ยเพราะข้อเท็จจริงคือตายแล้วเอาไปด้วยไม่ได้ดอก สิ่งเดียวที่คุณได้ก็คือ10 บาทอยู่ในผากซื่อๆนั่น เขาจะเผาทิ้งอยู่วัดเหมือนเดิมนั่นแหละ อย่าว่าแต่คนไทยได้ปีที่แล้วผมเผาศพฝรั่งบักกันนั่งอยู่บ้านเนี่ยมีฝรั่งวัยรุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ตายเลยตายคาที่เลยแหกโค้งปุ๊บตายปั๊บ ผมก็ได้รับเชิญเป็นพิธีกรในงานศพเนี่ย พอผมเว้าไทยได้เว้าลาวได้เว้าฝรั่งได้ฝรั่งแถวนั้นเยอะมากไงอยู่อีสานเนี่ยหมู่บ้านเดียว110 คนก็มีแถวบ้านผมเนี่ยฝรั่งมางานศพเยอะมากนะ ทีแรกก็เริ่มเป็นพิธีกรพูดไปพูดมาเปลี่ยนจากพิธีกรเป็นสัปเหร่อไปเลยนั่นแหละ ราดน้ำมันใส่ศพพลิกศพขึ้นมาพอดี10 บาทหลุดออกจากปากศพผมก็เอาอยู่ไปซื้อนมให้ลูกนั่น แต่มันสอนให้คิดได้ว่าเป็นคนไทยก็ได้ เป็นฝรั่งก็ได้ก็จุดจบก็จุดเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นยามที่เรามีชีวิตอยู่อย่าเอาเป็นเอาตายกับอะไรสักเรื่องและสำคัญที่สุดขอให้คุยกันได้ขอให้รู้เรื่องกันได้และสำคัญที่สุดเหมือนคนไทยตั้งเดิมเนี่ยขอให้พึ่งพาอาศัยกันได้แค่นั้นนะพอแล้วจบแล้วขอโทษด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ50 ปีของการพัฒนานะครับจากวิสัยทัศน์ของวิทยากรแต่ละท่าน ผมไม่อยากสรุปหรอกครับแต่ว่าผมอยากจะบอกพวกเราว่ามันอยู่ในมือของเราในอนาคตข้างหน้าอีก50 100 ปีอยู่ในมือของเราเราที่มีความรู้ มีคุณธรรมมีความเสียสละ วิทยากรทุกท่านที่มาพูดท่านพูดถึงความกล้าหาญความรู้ที่กล้าหาญและการเสียสละทั้งร่างกายและจิตใจ